สามเรื่องเนี่ยที่จะทำให้พวกพี่เนี่ยหัวกุดอีกรอบนึงน่ะมันคือหนึ่งเรื่องแบ่งเกาะกูดมึงหัวกุดแน่นอนสองนิรโทษกรรมมึงหัวกุดแน่นอนสาม Entertainment Complex ประชาชนไม่เอา มึงจะเอาประเทศไทยกลายเป็นผิดยุทธศาสตร์สร้างหวยบ่อนซ่องหาพ่อมึงเหรอ สร้างหวยบ่อนซ่องเพื่อที่จะสร้างอาชีพให้ใครมึงถามจริงๆกูถามมึงจริงๆอะพวกพี่สสเพื่อควายทุกคนพวกพี่สสเพื่อควายทุกคนตอบดร.มัลลิกามาหน่อยในฐานะที่ฉันรู้จักพวกคุณทุกคนไหนนะพี่ตอบดร.มัลลิกามาหน่อยตอบหน่อยซิว่า อีนโยบายหวยบ่อนซ่อง Entertainment Complex พี่เนี่ยพี่ผลักดันจนเป็นนโยบายรัฐบาลประกาศต่อรัฐสภาพี่จะสร้าง Entertainment Complex ขึ้นมาเพื่อสร้างอาชีพรอไปทำอาชีพในนั้นเหรอ รอปลดประจำการจากการเป็นผู้แทนรอปลดประจำการจากการเป็นสสแล้วพี่จะไปหาอาชีพในนั้นหรือไง ถึงให้ประเทศไทยผิดยุทธศาสตร์ชาติไปสร้างหวยบ่อนซ่องฮะ อะไรดีๆที่จะต้องทำเยอะแยะแต่สามนโยบายนี้มึงทำหาพ่อเหรอแน่นอนพรรคการเมืองอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีสสมาจำนวนน้อยมึงไม่ต้องไปด่าหรอกว่ากูประชาธิปัตย์หรืออะไรต่างๆคือเขาอาจจะมีสสมาจำนวนน้อยเพราะไอ้พวกพรรคที่มีศีลธรรมมากพวกเนี้ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเงินมากพอในการที่จะไปทำแบบมึงอะสรุปเลยก็คือว่าโอเคพวกมึงได้สสมาจำนวนมากถึงแม้มึงไม่ได้ชนะแต่มึงก็ทำให้มึงก็กลายเป็นผู้ชนะเพราะว่าอีพี่ทวยอะนะอีพี่ทวยมันเป็นเล่นใหญ่มันก็เลยไม่ได้เป็นสรุปเมื่อเขาให้มึงเป็น มึงทำดีๆไม่ได้ไง เมื่อเขาให้มึงเป็นสสเขาให้มึงเป็นสวเขาโหวตให้มึงเป็นมึงทำดีๆไม่ได้ไง มึงทำดีๆไม่ได้เหรอ ทำไมจะต้องพาประเทศไทยไปวนลูปแล้วเสร็จแล้วก็มานั่งโทษทหารโทษทหารโทษทหาร กูถามว่าทหารเนี่ยเขาโทษมึงได้บ้างไหมอะ พอสมมติมีไปโดนปฏิสังขรณ์โดนปฏิวัติขึ้นมาก็โทษทหารโทษทหารโทษทหารแล้วก็ไปเอาอีพวกเสื้อส้มมานั่งไล่ทหารนั่งแห่ทหารนั่งไล่ทหารนั่งแหกทหาร แล้วทหารเนี่ยมันโทษมึงได้บ้างไหมล่ะอีพวกทหารเนี่ยมันอยู่ของกรมกองของมันดีๆมันก็ featuring กับลูกกับเมียของมันอยู่ดีๆ มันก็ฝึกรบฝึกศึกของมันอยู่ดีๆจู่ๆพวกมึงเนี่ยก็นำพาประเทศไปไฟแกไปไฟนำพาประเทศไปเสียเกาะกูด นำพาประเทศไปผิดนโยบายยุทธศาสตร์ชาตินำพาประเทศไปทำนิรโทษกรรม112กูถามว่าทหารน่ะมันคิดได้บ้างไหมว่าพวกมึงจะทำหาออกอะไรฮะให้เดือดร้อนพวกมันทหารโทษพวกมึงได้บ้างไหมอะมึงโทษแต่ทหารโทษทหารโทษทหารทหารโทษมึงได้บ้างไหมกูถามจริงๆฮะถามจริงๆถามจริงๆเฉยๆอ่ะสำหรับคนที่เข้ามาไฟบอกว่าสอบตกแล้วมานั่งแหกปากขออนุญาตนิดเดียวนะคะขอแหกปากอีกแป๊บนึง สำหรับความเห็นนี้นะ ขออนุญาตนิดเดียวนะขอแหกปากอีกนิดนึงขอแหกปากอีกนิดเดียวเดี๋ยวจบละ นะเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจะขายครีมละอ่ะจบแล้วเดี๋ยวจะขายครีมแล้วนะขอแหกปากอีกนิดเดียว สอบตกเนี่ยเขาสอบตกบนหัวแม่มึงตอนไหนมึงถามก่อนไหมว่าเขาอยากจะสอบได้หรือเปล่า อายุเท่ากูเนี่ยกูต้องอยากจะ โลโปรไฟล์แล้วไหม มึงคิดว่ากูอยากจะต้องไปนั่งแย่งนั่งชิงนั่งแข่งนั่งขันอะไรเหรอ ฮะ แล้วดร.มัลลิกาเขาจะสอบตกหรือสอบได้เนี่ยเขาสอบได้บนหัวพ่อมึงตอนไหนและสอบตกบนหัวแม่มึงตอนไหนอนุญาตถามตรงๆถามแบบตรงไปตรงมาเลย ฮะส่วนดร.มัลลิกาเขาจะแหกปากขอโทษนะคะเขาเอาปากแม่มึงมาแหกตอนไหนแล้วกูก็ไปแหกปากบนหัวพ่อหัวแม่มึงตอนไหนแล้วกูเอาปากแม่มึงมาแหกไหมถามจริงๆกูถามแค่นี้แหละมึงตอบกูมาสิ อ่ะไหนๆมึงก็ไฟกูละอ่ะมึงตอบกูมา มึงตอบกูมาสิ มีคนบอกอยากแต่คนไม่เลือก อยากแต่คนไม่เลือกได้ข่าวว่าดร.มัลลิกาเนี่ยไม่ได้เป็นสสนะแต่สมัยที่แล้วเนี่ยได้เป็นสสมาครึ่งปีนะแต่ขณะเดียวกันเวลาดร.มัลลิกาไม่ได้เป็นผู้แทนเนี่ย ดร.มัลลิกาเป็นผู้บริหารระดับต้นของประเทศมา3ยุค3สมัยแล้วนะ เป็นตั้งแต่เลขานุการรัฐมนตรีเป็นตั้งแต่ที่ปรึกษารัฐมนตรีเมื่อปี51เป็นตั้งแต่ที่ปรึกษารัฐมนตรีและพาณิชย์สรุปแล้ว15ปีนี้มีตำแหน่งบริหารชาติเนี่ยมาทั้งหมด3สมัยแล้วนะ ขณะเดียวกัน ผู้นำที่มึงพยายามจะแบกเนี่ย กินข้าวต้มแล้วก็เข้าผับเข้าผับแล้วก็ได้ผัวได้ผัวแล้วก็ได้ลูกได้ลูกเสร็จแล้วก็มานั่งบริหารบ้านบริหารเมือง ประสบการณ์มันต่างกันมึงว่าไหมมึงคิดเหมือนดร.มัลลิกาไหมมึงลองคิด อ่ะไหนๆมึงก็ไฟกูละอ่ะมึงตอบกูสิอ่ะ ผู้นำมึงมีประสบการณ์อะไรอ่ะเท่าที่กูนับได้เนี่ยอ่ะ ไปเรียนหนังสือเสร็จแล้วก็มีเรื่องข้อสอบพอมีเรื่องข้อสอบปุ๊บก็เข้าผับเข้าผับเสร็จแล้วก็ได้ผัวได้ผัวเสร็จแล้วก็ได้ลูกกูถามว่ามึงน่าภาคภูมิใจตรงไหนเหรอตรงไหนที่มึงภาคภูมิใจกูถามมึงแค่นี้มึงภาคภูมิใจกับอะไร ไหนมึงอยากจะแบกเขาเนี่ยไหนมึงลองแบกให้กูดูซิว่ามึงภาคภูมิใจกับเขานำอะไรมึง ไหนมึงลองพูดดิ มึงลองอธิบายสรรพคุณของผู้นำที่มึงแบกซิมึงลองอธิบายมาสิ สั้นๆให้ได้ใจความไหนลองสิ ถ้ามึงอธิบายได้กูจะยอมให้ทุกคนไป follow มึงให้ครบ 10,000 เลย มึงอธิบายมาสิว่ามึงภาคภูมิใจในอะไร มึงต้องมีปัญญาด้วยเวลามึงมา defend น่ะ เวลามึงแซะเนี่ยมึงต้องเอาสมองมาด้วย มึงไม่ใช่เอาแต่คำว่าสอบตกสอบได้สอบได้สอบตกมึงถามกูก่อนว่ากูอยากสอบได้หรือเปล่าไอ้ควาย มึงรู้ไหมกฎหมายประเทศไทยการเลือกตั้งกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ย เขียนตั้งแต่ปี 2549 2550 มึงรู้ไหมกูนี่แหละเป็นคนเขียนอยู่ในนั้นน่ะ เขียนว่ายังไงอ่ะเขียนว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้แทนมิสามารถดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีตำแหน่งบริหารต้นระดับประเทศเนี่ยไม่สามารถดำรงได้ต้องไปทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติแล้วใครจะเป็นได้ก็กูไง คนสอบตกอย่างกูไงได้เป็นไงมึงเข้าใจหรือยัง ควายทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง ว่าทำไมกูถึงไม่ได้อยากสอบได้ เพราะว่าถ้าเกิดกูสอบได้กูต้องไปเป็นสส ยกมือเป็นสภาฝักฟัวเดินตามก้นพ่อก้นแม่มึงไง เพราะฉะนั้นเป็นยังไงกฎหมายเขาระบุบอกว่า คนเป็นสสไปดำรงตำแหน่ง ในกระทรวงไม่ได้ควายกูถึงได้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีมึงรู้ไหมตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีคืออะไร มึงรู้ไหมตำแหน่งคืออะไรมึงก็ไม่รู้อีกเลขานุการรัฐมนตรีคือเป็นรัฐมนตรีน้อย ที่ปรึกษารัฐมนตรีคือเป็นคนที่รัฐมนตรีปรึกษา ผู้ช่วยรัฐมนตรีคือช่วยงานรัฐมนตรี ทั้งหมดนั้นเป็นผู้บริหารระดับต้นของประเทศควายและเขาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีมาตั้ง3 สมัยกูถามหน่อยสิว่าตรงไหนที่มึงจะไปด้อยค่าเขาอะกูถามจริงๆ แล้วมึงไปเทียบกับผู้นำมึงสิ นางที่มึงแบกอยู่เนี่ยฮะมึงภาคภูมิใจตรงไหนตรงไหนที่มึงภาคภูมิใจทำร้านเล็บยังเจ๊งเลยควาย ที่ดินวัดก็ครอบครอง จนคนเขาบอกกรรมการกฤษฎีกาเขาบอกให้คืนให้คืนแม่ง หลับตื่นหลับตื่น จนกระทั่งออกลูกออกผัวมามันยังไม่คืนวัดเลยควายที่ดินที่พ่อมึงซื้อของวัดมา 1,000 ไร่400 ล้านน่ะ นั่นน่ะที่ดินวัดไอ้ควาย มึงเป็นพุทธหรือเปล่าล่ะมึงบาปมึงกรรมน่ะบาปหนากรรมหนาไหมล่ะคนเราไปเอาที่ดินวัดมาเป็นครอบครองเป็นของตัวเองอะเป็นธุรกิจของตัวเองตั้ง1,000 ไร่อะ แล้วกฎหมายเขาไม่ใช่ไม่บอกว่ามึงต้องคืน คำถามคือพ่อมึงยัดใส่มือไป ครอบครองมาตั้ง10-20 ปีพอถึงเวลาเอาอีนี่เขาบอกให้คืนอีนี่มึงคืนหรือยัง มึงภาคภูมิใจกับอะไรที่คนทำบาปขนาดนี้ฮะมึงภาคภูมิใจกับอะไรมึงแบกมันเข้าไปมึงแบกไปเลย มึงแบกไปเลย อีห่านี่ แซะกูจัง มึงแบกเลย เมื่อไรหนักบอกกูเดี๋ยวกูจะ ยกมันออกจากบ่ามึงเอง อีห่าแต่ละคดีเงาหัวจะไม่มีอยู่ ฉันไม่ได้บล็อกนะ มึงก็กลับมาตอบกูสิกูฟาดไปตั้งเยอะนี่มึงกลับมาเถียงกูหน่อย อีห่าไม่มันเลยว่ะ กูฟาดไปมึงก็ฟาดกลับมาสิมึงฟาดกลับมาเลย ทั้งหมดเป็นการแสดงค่ะค่ะนะคะทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะ ทั้งหมดเป็นการแสดงค่ะนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแต่ acting เป็นการแสดงค่ะโอเคนะคะนี่คือดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ค่ะปรบมือสิคะทุกๆคนนั่งทำอะไรคะ กดไลค์กดแชร์สิคะกดไลค์กดแชร์สิคะคุณแม่คะคุณแม่คะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะอะไรคนตื่นธรรม คนตื่นธรรมเหรอคนตื่นธรรมนี่เขาดังนะว่าไหม เขามาแทนพระมหาสมปองแล้วมั้งตอนนี้เขาดังแต่พิมรี่พายเขาดังกว่าแพรรี่พายเอ้ยไม่ใช่แพรรี่เลยนะ เขาดังกว่าแพรรี่แล้วนะ ฉันว่าอีคนตื่นธรรมนะไม่ต้องไปเป็นพระหรอก ถ้าเป็นพระเดี๋ยวจะดราม่า เธอนั่งปาฐกถาอยู่อย่างนี้แหละเธอไม่ต้องไปเป็นพระ ถ้าเป็นพระเมื่อไหร่เธอโดนดราม่าแน่เลยไอ้คนตื่นธรรมอ่ะจริงๆเธอไม่ต้องไปบวชเลยนะเธอนั่งปาฐกถาด่าชาวบ้านอยู่ตรงนั้นแหละ เวลาไปบวชเนี่ยข้อจำกัด ของเธอจะเยอะขึ้นใช่ไหม เอ้ย มึง เขาจะบวชนี่มึงจะไปว่าเขาอีกไปเบรกเขาอีกเออฉันพูดไปตามจริงจริงๆเพราะไม่งั้นมึงจะเวลามึงพอมึงบวชเสร็จปุ๊บแล้วมึงก็ไปยืนทอล์กเหมือนพระมหาสมปองเดี๋ยวมึงก็จะได้แบบเดี๋ยวมึงก็จะได้ถอดผ้าเหลืองเหมือนพระมหาสมปองเหมือนอีแพรรี่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ กูว่ามึงเป็นคนตื่นธรรมอยู่เงี้ยมึงเป็นประโยชน์กว่าแล้วมึงทำอะไรได้กว้างกว่านะจริงๆแล้วอ่ะนะ แต่ถ้าเกิดมึงบวชเมื่อไหร่เนี่ยข้อจำกัดทางมหาเถรสมาคมจะเยอะขึ้นนะ <laughs> มึงจะไม่สามารถมาพูดอย่างนี้ได้เลยนะ มึงทอล์กแบบนี้ไม่ได้นะมึงเป็นพระอ่ะแต่มึงเป็นคนตื่นธรรมเนี่ยดีแล้ว เพราะว่าอะไรฉันฟังอยู่เป็นประจำฉันว่ามัน ฉันฟังอยู่ ตอนนี้ฉันติดเทรนด์นะฉันฟังจุลี และฉันฟังคนตื่นธรรมคือฉันอยากจะรู้ว่าคนอื่นเขาฟังอะไรกันกูก็เลยเข้าไปฟังตอนหลังกูติดไว้ ล่าสุดกูติดอีนี่ ล่าสุดนะมันฟีดขึ้นบ่อยมากเลย มันชอบฟีดขึ้นพอฉันไปดูครั้งดึงมันก็ฟีดขึ้นเรื่อยๆเนาะ คือกระเทยเฒ่า ข่าวลือ เรื่องปล่อยโอ้ย เขามันทำข่าวปล่อยเธอเวลาเธอจะดูข่าวเธอต้องดูว่าสำนักข่าวนั้นคือสำนักข่าวอะไรถ้ามันเขียนคำว่าสำนักข่าวที่ถ้าเกิดเธอดูเธอเวลาเธอติดตามข่าวเธอไปดูติดตามสำนักข่าวหลักสิสำนักข่าวมติชนสำนักข่าวไทยรัฐสำนักข่าวไทยโพสต์ สำนักข่าวสยามรัฐสำนักข่าวแนวหน้าอะไรเงี้ยเวลาเธออยากจะรู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเธอ วิธีการง่ายที่สุดเนี่ย เราจะได้ไม่โป๊ะแตกเนี่ยนะอย่าไปนั่งดูอย่าไปนั่งแชร์อีพวกที่สำนักอะไรที่มันลอยๆขึ้นมาถ้าเธออยากจะรู้ว่าอันนี้จริงไม่จริงเธอกดเข้าไปคำว่าสำนักข่าวหลักอ่ะแล้วเธอก็ไปดูแล้วถ้าเกิดสำนักข่าวหลักมันรายงานมันไม่ตกข่าวกันอยู่แล้วถ้าสำนักข่าวหลักมันรายงานว่าอะไรอันนั้นอะแสดงว่าจริงแต่ถ้าสำนักข่าวหลัก ข่าวกระแสหลักอ่ะมันไม่รายงานเลยอีพวกสำนักข่าว ที่ไม่มีสกุลลุนชื่อใน TikTok อ่ะหรือใน YouTube หรือในอะไรต่างๆแล้วมันไม่ใช่บุคคลซึ่งเป็น name อ่ะซึ่งเป็น name ที่ confirm น่าเชื่อถือได้อ่ะอย่าไปเชื่อ เข้าใจไหม แต่อีป้านี่ข่าวจริงทุกเรื่องนะอีป้าเนี่ยข่าวจริงทุกเรื่องมึงฟังยัง
นิสัยอย่างคนไทยอย่างพวกเราเลยเนี่ยนะถ้าเกิดคุณตั้งสติไม่ดีนะ ทุกหย่อมหญ้าล่าสุดเนี่ย ตามแถบจังหวัดตามแถบต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะ
อีป้าเนี่ย
ยังไม่หยุดเลยอะไรยังไม่หยุดเลยนะที่มีพวกขบวนการหลอกอ้างสถาบันนั้นอ้างสถาบันนี้อ้างสถาบันตำรวจอ้างสถาบันการเมืองอ้างสถาบันสำคัญอ้างนั่นอ้างนี่เสร็จแล้วก็บอยบอกว่าอันนี้ออมทองอันนี้ออมทุนอันนี้ออมนั่นออมนี่แล้วก็ไปหลอกให้แบงเมาบินเข้ากองไฟ
อีป้าเนี่ยนะเรื่องจริงทุกเรื่อง
ประชาชนเนี่ยฉันก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้ว่าฉลาดจะเท่าทันคนเสร็จแล้วพูดไปหลอกแมงเม่าเป็นเข้ากองไฟออมไปหมื่นออมไป 5,000 ออมไป 1,000 และปรากฏว่าประชาชนเหล่านั้นก็ไม่สามารถในการที่จะไปแจ้งความรวมตัวกันก็ไม่ได้เพื่อจะเกิน10 คนจะเอาจริงเอาจังกับการที่จะมีทนายความไปแจ้งความก็ไม่ได้ปรากฏว่าไอ้พวกนั้นมันก็เอาชื่อเอาชั้นเอานั่น
ฉันพูดไปตอนไหนวะเนี่ย ไอ้เรื่องนี้พูดตอนไหนวะ มันพูดทุกเรื่องเลยว่าอีป้าเนี่ย ฉันพูดตอนไหนวะเนี่ย ติดอีป้านี่อีป้านี่พูดเรื่องนี้ตอนไหนวะฉันยังงงแล้วกูพูดไปตอนไหนวะเนี่ย วันๆน่ะเนาะแต่ละมือแต่ละเดย์ เรื่องหลาย เรื่องไหเบานี่หลายเรื่องฮืออู้นี่สปะยางเนาะ สปะยางอีป้านี่นะ สปะยางมีเรื่องฮืออู้ มันเอาเรื่องที่ไหนมาอู้ปะล่ำปะเหลียเนาะ ใครว่าพิธีกรต่อเต่า เอ้า จริงเหรอเอล48เหรอ บ้า ว่าไปนู่นมึงไปเขียนข่าวไปเรื่อย พิธีกรต่อเต่าอะไรพวกนั้นเขาพวกพิธีกรรายการพวกนั้นเขาไม่น่าจะมาเอี่ยว48ธุรกิจแบบนี้มั้ง เขาแค่ น่าจะเป็นประเภทเชิญมาสัมภาษณ์ หรือซื้อเวลาสัมภาษณ์ปกติหรือเปล่าล่ะ มันมีนะรายการทีวีต่างๆดังๆอ่ะเขาชอบแบบขายเวลา อะไรเงี้ย ได้รับเงินค่าเวลาโฆษณาอะไรต่างๆอย่างเงี้ย บางทีบริษัทไอ้พวกนี้มันชอบจะ มันจะมีบริษัท อะไรต่างๆมันจะมี organizer พาไปออกรายการ เธอจะสังเกตดิคนที่แบบไม่ได้อยู่ในกระแสอย่างเงี้ยสมมุติว่าเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในกระแสถูกเชิญไปออกรายการส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเพื่อโปรโมทบริษัทโปรโมทตัวเองโปรโมทสินค้า ประมาณอย่างเงี้ย นี่ดร.มัลลิกาก็กำลังวางแผนที่จะไปโปรโมทสินค้าอยู่เหมือนกันนะแต่บังเอิญค่าเวลามันแพงกูก็เลยไม่ไปคือฉันคิดว่ามันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก คือคนที่เขาแบบให้เวลาไปออกอ่ะมันไม่น่าผิดหรอก มันไม่น่าผิดหรอกเหมือนคนที่อีตบทรัพย์อ่ะมันก็ไม่ผิดอีก เพราะว่า อาจจะแฉมันได้อะไรได้คือมันไม่ใช่ว่าไม่ผิดหรอกแต่มันไม่ได้ผิดข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการทำธุรกรรมนั้นน่ะ แต่มันไปผิดเรื่องตบทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย การผิดเรื่องตบทรัพย์ก็คือเป็นคดีที่ไม่ได้อุกฉกรรจ์นะ เข้าใจไหม แล้วการตบทรัพย์ต้องมีเจ้าทุกข์นะเจ้าทุกข์คือใครอ่ะ ในเมื่อไอ้บอสพออ่ะมันอยู่ข้างใน แล้วมันจะมอบหมายให้ทนายไปแจ้งความเหรอ หรือยังไงคือฉันก็ไม่เข้าใจแต่ว่า ใดๆก็คือว่า หนอนดีไอคอน หนอนเดออะไรวะ ไม่รู้อะ เธอ แต่ละครเรื่องเด็ดที่สุดคือละครเรื่องอะไรรู้ป่ะ ละครเรื่องบ้านจันทร์ส่องผี อ่ะปิดท้ายรายการเธอรู้ไหมว่าละครเรื่องบ้านจันทร์ส่องผี ปรากฏว่ามีพยานจริงๆด้วย กรณีที่ มีบุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคแต่ไปครอบงำและชี้นำพรรค เพื่อให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสี เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านจันทร์ส่องผี เป็นซีรีส์ใหม่ที่คุณจะต้องเกาะติดหลังจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไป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 อย่ากระพริบตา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  ปรากฏว่ามัน กกต.ตั้งกรรมการสอบ30วัน และไม่เกิน60วันกกต.จะต้องส่งสำนวนนี้ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมขั้นต่อไป และแน่นอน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 เหตุการณ์ที่บ้านจันทร์ส่องผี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 ปรากฏว่ามีพยาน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 พยานนั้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 นขับรถไปตามการนัดหมายจริงๆเสียด้ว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 ยและพยานนั้นนั้นนั้นพยานนั้นอยู่กับลุงป่ารอยต่อ พยานนั้น ไปแลกเปลี่ยนพูดคุย ที่บ้านจันทร์ส่องผี แน่นอน หลังจากที่ไปพูดคุยที่บ้านจันทร์ส่องผีตกลงกันไม่ได้ ตกลงกันไม่ได้ ตกลงกันได้ระดับหนึ่ง ตกลงกันได้ระดับหนึ่งจากนั้นปุ๊บ ตกลงกันในนั้นนายกเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่ง จากนั้นพอออกจากตรงนั้นมาปุ๊บปรากฏนายกเปลี่ยนเป็นอีตุ้งติ้ง จากนั้นปุ๊บ พอเปลี่ยนเป็นอีตุ้งติ้งปรากฏว่า พยานกล่าวว่าหลังจากนั้น ข้อมูลที่คุยกันที่บ้านจันทร์ส่องผีพลิก คือตัดพลังประชารัฐออก พอตัดพลังประชารัฐออกลุงตัดพลังลุงป้อมออกพอตัดพลังลุงป้อมออก เพราะอีตุ้งติ้งต้องการปิดสวิตช์2 ปอ จากนั้นปุ๊บปรากฏว่า พลังลุงป้อมออกไปปุ๊บส่วนอีประชาธิปัตย์ไม่ได้เข้าไปนะตอนแรกประชาธิปัตย์ไม่ได้เข้าไป เพิ่งจะโดดเข้ากับขบวนไปขบวนสุดท้ายนี้เอง คนในประชาธิปัตย์ที่ไปร่วมจึงไม่ได้เป็นพยานบ้านจันทร์ส่องผี แต่บุคคลผู้ซึ่งจะต้องเป็นพยานในเหตุการณ์บ้านจันทร์ส่องผีคือ แทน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  คือคนที่อยู่ในกำมือของลุงป้อม สรุปแล้วก็คือ ทำไมคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ เรื่องการครอบงำและชี้นำของทักษิณแซ่อวย ทำไมเพราะคดีมีมูลไงเมื่อคดีมีมูลปุ๊บภายใน30วัน แต่จะต้องไม่เกิน60วันกกต.ต้องสอบให้เสร็จเมื่อสอบเสร็จมึงคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกกต.ต้องส่งไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกับกรณีที่ส่งการยุบพรรคของพวกกุ๊กไก่ไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเช่นกันจากนั้นตุลาการต้องรับไว้แล้วจากนั้นปุ๊บก็ต้องไต่สวนปุ๊บ รับและพิจารณายุบพรรคนั้นเมื่อยุบพรรคนั้นแปลว่ากรรมการบริหารพรรคซึ่งทั้งหัวหน้าพรรค ทั้งกรรมการบริหารพรรคปรากฏว่าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีหมดอนาคตอีตุ้งติ้งสดิ้งสีตูดบิดซึ่งเป็นเรื่องที่ตุ้งติ้งสดิ้งสี ก็ไม่ได้คอรนาทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยากจะเสียสละอะไรทุกวันนี้ก็ชีวิตลำบากมากเพราะว่าจะต้องตื่นเช้ามาไปวางนั่นไปวางนี่ไปทำนั่นทำนี่ปกติชีวิตไม่เคยจะต้องนั่งตื่นเช้า นะคะตี 4 ตี 5ก็ต้องตื่นตี 3ก็ต้องแต่งหน้าโดยเฉพาะหน้าก็หน้าสดก็ไม่รอดอีกต่างหากเพราะหน้าสดไม่รอดก็จะต้องมานั่งบล็อกตาติดขนตาสั้นๆนะคะจะต้องมานั่งต่อขนตาติดขนตานั่งทำผมนะคะเฉพาะช่างหน้าช่างผมต้องเข้าบ้านตอนตี 4ทุกวันทุกวันทุกวันทีนี้มองรู้แล้วกันว่ามึงจะทนไหวไหมแต่เสาร์อาทิตย์หยุด เสาร์อาทิตย์หยุด ขณะที่ให้ประชาชนคนอื่นๆเนี่ยทำงานกัน แต่เสาร์อาทิตย์นายกหยุด ทำไมล่ะก็ต้องหยุดบ้างแหละ หยุดบ้างแหละดูแลครอบครัวดูแลผัวดูแลลูก เพราะว่าถ้าเกิดไม่หยุด เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลา มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ มันไม่ใช่แค่สันตินะสิ มันมีอีกหลายคน ไม่ใช่แค่สันติจ้ะยังมีอีกหลายคนและสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ สำคัญที่สุดคือตอนที่ตุลาการ เขาสมมติ แม้กระทั่งตอนกกต.ตอนนี้กกต.เขาตั้งกรรมการสอบเขาก็จะต้องเชิญทุกคนที่อยู่ในข่าวไปรีวิวทั้งหมดจ้ะ กกต.จะสอบให้ครบเขาก็ต้องเชิญเสี่ยหนูไปให้การ เขาต้องเชิญเอกนัฏไปให้การเขาต้องเชิญคำถามคือคนที่เข้าไปตรงนั้นมึงจะตอบว่าอะไรมึงกล้าสาบานไหมว่าสิ่งที่มึงตอบกกต.เป็นเรื่องจริง ทุกคนต้องตอบตามจริงเพราะอะไรพอข้อมูลจริงนี้คุณจะต้องไปตอบอีกทีตอนชั้นศาล พอไปถึงกระบวนการศาลคุณต้องสาบาน ต่อหน้า ต่างๆพอไปถึงศาลคำถามคือ คำสาบานต่อหน้ากระบวนการศาลต่อหน้าพระบรมสายาลักษณ์บนศาลนะต่างๆคำถามคือนั่นจะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่คุณจะต้องพูด คุณขึ้นศาลแล้วคุณกล้าไปโกหกเหรอถามจริงๆกล้าไปโกหกไหม และทุกคนก็รู้อยู่ว่า ข้อเท็จจริงที่บ้านจันทร์ส่องผีมันคืออะไร และทุกคนก็รู้อยู่ว่าข้อเท็จจริงบนบ้านจันทร์ส่องผีมันคืออะไรเพราะคนที่จัดการตั้งรัฐบาล คือคนในบ้านจันทร์ส่องผี เพราะฉะนั้นคนในบ้านจันทร์ส่องผีครอบงำ พรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งทั้งที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกซึ่งผิดกฎหมายเลือกตั้งผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ เรื่องที่ใครๆก็รู้แต่ปรากฏว่าไอ้ที่ใครๆก็รู้นั้นคุณไม่ได้ทำอะไรแต่คนที่เขาทำอะไรคือเขางัดเอาตัวกฎหมายมามัดแข้งมัดขาไว้จัดเสบเลยพรรคเพื่อควายก็จะต้องเตรียมพานทองแท้ไปเป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะคะพานทองแท้ๆต้องออกโรงแล้วนะคะค่ะค่ะหัวหน้าพรรคหัวหน้าแพงคนต่อไปก็ต้องเป็นพานทองแท้ๆเพราะว่า คุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีหมดเวลาค่ะหมดเวลาฝึกงานหมดเวลาสร้างความอิบอายให้กับประเทศชาติค่ะกลับไป featuring กับผัวต่อได้เลยค่ะหนูขาค่ะนั่นล่ะค่ะเพราะหมดเวลาค่ะเนื่องมาจากว่าน้องจะต้องถูกอเปหิออกจากวงการเมือง10 ปีค่ะหมดเวลา